และนี่ก็คือสภาพของคนที่ทานคอลลาเจนไปเยอะมากการที่ทานอาหารเสริมเยอะขนาดนี้มันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เฮ้ยชอบอะไปหาซื้อกินกันนะทุกคน
ตาเห็นเลยว่ามันดีขึ้นมากที่ดูเห็นไหม
มันนุ่มมันดีมากๆ อยากให้ทุกคนไปลองดูนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมินก็จะมารีวิวคอลลาเจนที่มินกำลังทดลองทานอยู่ตอนนี้นะ คือต้องบอกก่อนว่าปัญหาผิวของมีนอะที่มีนแบบตัดสินใจมาเริ่มทานคอลลาเจนเพราะว่ามีนเป็นคนผิวแห้ง ผิวมันแห้งกว่าเดิมพออายุมันมากขึ้น เช่นแบบเราขีดไปที่ผิวอย่างเงี้ย มันจะเป็นเส้นสีขาว มีนไม่รู้ว่าใครเป็นบ้างนะ แต่ว่ามีนรู้สึกว่าคนที่แบบเป็นคนผิวแห้งเหมือนกันอะน่าจะเป็นยิ่งตรงที่ขามีนนะ ความเป็นแบบมันจะแห้งกว่าแขนอีกทุกคน แล้วพอขีดไปอะมันแบบเป็นขีดสีขาวเลย เหมือนทาบำรุงไปอะผิวมันก็ไม่ชุ่มชื้นขึ้นนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะคือแบบบางวันตื่นมาจะแต่งหน้าใช่ไหมหน้าก็แห้งมากกลายเป็นว่าแบบพอหน้าแห้งแล้วมีแต่งหน้าไม่ติดเลย เครื่องสำอางคือแคร็กไปหมด
ยิ่งตรงแบบร่องแก้มอย่างเงี้ยก็คือเป็นขีดเลยค่ะทุกคนคือเป็นปัญหาที่แบบกวนใจมาก
แต่ว่าตอนนี้ปัญหานั้นอะมันได้ถูกแก้แล้วทุกคน คือมินจะให้ดูหน้ามินนะ คือผิวหน้าที่ทานคอลลาเจนไปประมาณ 14 วัน นี่ก็คือผิวหน้าที่มินทานคอลลาเจนไป 14 วันนะคะ คือต่อให้แต่งหน้ามันยังจะเห็นแบบว่ามันมีความ glow ในผิวอยู่ คือผิวนุ่มมากทุกคน ตั้งแต่มินทานZEAVITA มินชอบหน้าสดตัวเองมากๆ คือ
ผิวมันดีแบบไม่ต้องทาบำรุงผิวก็ดีอ่ะ
มีนทานแค่ของZEAVITAนะตอนนี้ เพราะมีนไม่ได้ทานคอลลาเจนตัวอื่น หรือว่าไม่ได้ทานอาหารเสริมมาประมาณแบบ 3 ปีอย่างต่ำนะคะทุกคน เพราะว่าขี้เกียจบางทีก็ทานแล้วก็หยุดทานได้ 2-3 วันแล้วก็หยุดอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้คือมินทานต่อเนื่องกันที่เลือกมาทานZEAVITA เพราะว่าZEAVITAเป็นคอลลาเจนที่ไม่เหมือนใครนะคะ
เพราะเขาอะรวม3พลังไว้ในซองเดียวนะคะจะได้ไม่ต้องยุ่งยากเวลาทานนะเป็นคอลลาเจนที่มีความเข้มข้นมากนะเมื่อทานเข้าไปแล้วอะเขาจะช่วยเพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิวเรานะ
อย่างแบรนด์อื่นอะเราจะเห็นแค่รูปเปรียบเทียบเช่นแบบก่อนทานกับหลังทานอะไรเงี้ย แต่ว่าของZEAVITAแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เดียวที่เขาพิสูจน์ผ่านผู้เชี่ยวชาญโดยใช้เครื่องอัลตราซาวน์นะคะ เครื่องอัลตราซาวน์อะเขาจะตรวจลึกลงไปในชั้นผิวของเรานะ ว่าแบบใต้ผิวมีคอลลาเจนเยอะเท่าไหร่ ความหนาแน่นของน้ำความหนาแน่นของผิวอะไรเงี้ยมีเท่าไหร่ ก็คือจะบอกหมดเลย ก่อนกินกับหลังกินคอลลาเจนของZEAVITAจะเป็นยังไงจะต่างกันมากแค่ไหน ก็คือเขาจะเทียบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราเห็นเลยนะ
ไปตรวจผิวกัน
ยังไม่ได้แนะนำอย่างเป็นทางการเลยคอลลาเจนที่มินทานตอนนี้นะคะ ก็คือ
ซีวีต้าคอลลาเจนกลูต้านะคะ
คอลลาเจนตัวนี้ส่วนผสมดีมากแบบ
มีนเป็นคนเรื่องมากกับการกินมากๆนะทุกคน
ถ้าจะทานอาหารเสริมแต่ละอย่างอ่ะมีก็ต้องเลือกแล้วเลือกอีกใช่ไหมส่วนผสมเขาอ่ะคัดมาแล้วนะคะ
เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่เข้มข้นกว่า 70 เท่า
มีโมเลกุลที่เล็กมากๆที่สามารถทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็ว แล้วก็นำไปใช้ได้หมดนะคะ
ตัวนี้มีกลูต้าเร่งผิวฉ่ำ glow ด้วยนะ
บางคนอาจจะคิดว่ากลูต้าเนี่ยคือแค่กินเพื่อขาวแต่มันไม่ใช่นะคะ กลูต้าเนี่ยนะคะมีสารที่เอาไว้ต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นกว่าวิตามินซีถึง 30% และที่เด็ดที่สุดไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือมีพรีไบโอติกนะคะ
ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ทำให้ลำไส้สะอาดขับถ่ายง่ายเป็นเวลาและดูดซึมกลูต้ากับคอลลาเจนได้ดีมากขึ้น เมื่อลำไส้สะอาดผิวเราก็จะเปล่งปลั่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในร่างกายค่ะ และยังลดโอกาสการเกิดมะเร็งลำไส้ได้อีกด้วยนะคะ
เหมือนกับการที่เรากิน100เราก็ได้100เลย ขึ้นรูปให้ดูนะคะ เป็นรูปผิวที่จากแบบแห้งๆรูขุมขนกว้างจนไปถึงตอนนี้ที่ผิวดีขึ้นมากๆแล้ว
ครั้งแรกอะมีนไปตรวจผิวใช่ไหมค่าน้ำในผิวมีโอเคแต่ว่าค่าคอลลาเจนในผิวอะมันไม่ได้เกาะกันแน่นขนาดนั้นแต่ครั้งที่2อะอันนี้ก็คือผ่านไปประมาณ14วันก็คือจะให้ดูเลยว่าแบบมีความต่างมากคือคอลลาเจนที่ชั้นผิวอะเกาะกันมากขึ้นแบบเยอะมากๆ
เป็นการตรวจผิวที่แบบเรียวมาก ตรวจแลบตั้งแต่ 9 โมงหน้าสด เขาห้ามแต่งหน้ามินก็ไปแบบไม่แต่งหน้า
ก็คือสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคน
ขึ้นรูปจากห้องแลบห้องวิจัยนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าตัวสีเขียวๆที่ทุกคนเห็นในรูปเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่คอลลาเจนในผิวของมีน
ถ้ายิ่งมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงเยอะนะคะ
ก็จะยิ่งแสดงให้เห็นว่าคอลลาเจนในผิวของเราอ่ะแบบเกาะกันแน่นขึ้นมาก ก็จะเห็นได้เลยนะคะทุกคนจากในรูปว่ามีคอลลาเจนและไฮยาเพิ่มขึ้นเยอะมากๆ ZEAVITA คอลลาเจนกลูต้าตัวนี้นะคะ เขาช่วยแก้ปัญหาผิวให้มีนได้แบบตรงจุดมากๆ ซึ่งมีนกังวลเรื่องการที่แบบผิวมัน
ไม่ฟูแล้วก็พวกหน้าแก้มรูขุมขนก็จะค่อนข้างกว้างนะคะแต่หลังจากที่ทาน ZEAVITA เข้าไปอ่ะคือมันจะดูออกเลยว่ารูขุมขนเกาะกันแน่นขึ้นมากๆเหมือนแบบคนที่ดื่มน้ำวันละ2 ลิตรนอนหลับครบ8 ชั่วโมงทั้งๆที่ความจริงคือมันไม่ใช่ขนาดนั้นแต่แบบจะบอกว่าผิวมันดีขึ้นมากๆจริงๆนะคะ
ที่ชอบกว่านั้นก็คือแต่งหน้าติดทนมาก พูดทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นกับตัวเองจริงๆนะ ไม่ได้จะอวยหรือว่าอะไรเลย ตัวนี้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่มียอดขายอันดับหนึ่งในวัตสันนะ ถ้าใครอยากทานหาซื้อได้ง่ายๆทั่วไปเลยนะคะ ทั้งวัตสันเซเว่น Shopee Lazada นะ
อย่างออนไลน์หาซื้อง่ายมากแบบกดเข้า Shopee Lazada ก็คือสั่งได้เลย
ใครทานครบ 14 วันแบบมีแล้วอยากไปเช็คผิวนะคะ ก็ไปเช็คผิวตัวเองกันได้เลยที่วัตสันนะคะ ZEAVITA คอลลาเจนเขาพร้อมให้ทุกคนไปท้าพิสูจน์ผิวตัวเองกันละค่ะ